สามละ
โอ้โห
เอ็นเจ
ไซส์ฝรั่ง
อันนี้ใหญ่เกินมันจะไม่สุก
ใช้ให้คุ้ม
สามเส้นใช่ไหมครับสามเส้น
ช่วงที่เราปั้นเราสามารถเปิดไฟใส่น้ำมันอ่อนๆไว้ได้เลยนะ เอามือหยิกให้มันขาดลูก
โอ้ยโทษครับ
เอาเร็วเร็วเลยโอ้ย
ของเราเหมือนนี่เหมือนกันนะพี่
เหมือนอะไร
ฮะ เป็นหมูสโลงแบบว่าชาววัง
วังอะไร
เพราะว่าเราต้องแบบว่าแต่งตัวมีชิดไงชาววัง
อ๋อก็คือพันจนแบบ
นี่พี่ดูชิ้นนี้ดิมิดชิดเจียว
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วเอาลูกสวยแล้วไปด้วยลูกสวยแล้วไปเอามา
เอออันนั้นน่ะสวยกว่าเพื่อนเลยน่ะ
เอาไปเลย
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
เออ